สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ นี่เลย เดี๋ยวจะมาให้ดูอะไรรกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ จะบอกว่า เป็นวิธีการปลูกต้นไม้หน้าฝนนะครับในกระถางนะ อย่างที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็น นะครับ คลิปที่ผมเคยถ่ายต้นมะกรูดต้นนี้ไปเนาะจะบอกว่าการปลูกต้นไม้หน้าฝนน่ะนะก็ให้ปลูกพูนเป็นภูเขาแบบนี้ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลย ขั้นตอนแรกเราจะไปกันแบบเร็วๆก็คือหนึ่งเลย ผมจะหมักนะครับ ตัวนี้คือจะบอกว่าเป็นกระถางปลูกเก่านะครับ เหมือนกระถางนี้เนี่ย ลื้อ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 ออกมามันรกใช่ไหม ก็เอาดินออกประมาณเอาออกประมาณสามส่วนสี่ สามส่วนสี่ส่วน ก็คือถ้ามีสี่เอาออกไปสามเหลือหนึ่งนะพอดินตอนที่ผมทำตอนแรกมันไม่พอ ผมก็เอาใบกัมปูแล้วนะแล้วก็เอาเศษถ่าน เอาปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้คือประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันในกรณีเดียวกันนะสำหรับตัวนี้หมักทิ้งไว้ปิดฝาไว้นะ แล้วก็รดน้ำนะเพื่อนๆ ส่วนที่จะเอามาเปรียบเทียบก็คือ อันนี้คือเขาซื้อดินถุงมา ดินถุงมาแล้วก็ผสมมะพร้าวสับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ใบ เริ่มงอเข้า แมลงเริ่มมีนะครับแล้วก็เวลาฝนตก ฝนตกมันก็จะซึมลงไปแต่ว่า สังเกตนะครับ โคนน่ะโคนต้นน่ะเขาจะเป็นหลุม เห็นไหมอันนี้คือวิธีการปลูกหน้าฝนนะอันนี้เป็นของข้างบ้าน <laughs> จะบอกว่าเป็นของข้างบ้าน ถ้าข้างบ้านมาเห็นคลิปนี้ก็จะบอกว่าจริงๆแล้ววิธีการปลูกต้นไม้อะ มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากปลูกแบบไหนก็ได้ครับต้นไม้เป็นเหมือนกันแต่ว่าคือถ้าปลูกแล้วอะต้นไม้บางต้นไม่แข็งแรงอะมันก็อาจจะตายไปเลย นะครับส่วนต้นนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะก็คือเริ่มไหม้เริ่มมีจุดและใบเริ่มงอเห็นไหมครับ เริ่มกระทบ นะปลูกเหมือนกันอันนี้จะปลูกล่วงหน้าก่อนสามวันของผมจะ ปลูกที่หลังเขาสามวันเหมือนกันแต่จะต่างกันตรงที่เราหมักดินไว้คือจะบอกว่ามันเป็นการเสียเวลานิดหน่อยถ้าเรามีเวลาว่างเราทำแบบนี้ผลกระทบนะครับก็จะมีน้อยเมื่อเรามีต้นไม้เราก็เอาต้นไม้มานะครับมาวางตั้งไว้ใช่ไหมแล้วเราก็พรวนดินอะไรให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับต้นนี้นะแล้วก็ผมจะใช้วิธีคือตัดถุงดำเนี่ยออกครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาลงปลูกการปลูกก็คือเราจะนะครับวางพูนดินการปลูกเนี่ยต้องบอกก่อนว่านอกจากที่ดินผมผสมไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะผมก็จะมีดินถุงใหม่นะครับ มาอีกหนึ่งถุงก็คือจะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนใน step แรกเพื่อกระจายนะครับก็คือปริมาตรปุ๋ยเนี่ยมันอาจจะมีเยอะเกินไปนะในส่วนในส่วนของที่ผมหมักเพราะว่าผมเทใส่อะไรวะเทปุ๋ยคอกใส่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เลยต้องเอาดินถุงเนี่ยมาผสมใหม่นะฮะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนะครับก็เอาดินถุงเนี่ยรองก้นนิดนึงแล้วก็เอาต้นไม้มาตั้งนะครับแล้วก็พูน พูนให้เขาขึ้นไปอย่างนี้เลย อันนี้ก็ผ่านมาสามวันแล้วนะเพื่อนๆก็คือต้นมะกรูดนะก็แตกยอดนะครับก็คือใบเขียวสวยงามกันเลยทีเดียวเห็นไหมฮะ ใบออกใบจะไม่ช้ำนะครับอันนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก กี่วันผ่านอันนี้น่าจะเจ็ดวันอันนี้ก็น่าจะเป็นสิบวันแล้วนะเพื่อนๆสำหรับต้นนี้อันนี้เป็นต้นมะนาวเนาะอันนี้คือดินถุงเหมือนกันเห็นไหมดินถุงที่เขาไม่ได้ผสมอะไรเลยผมจะบอกว่าเนี่ย แข็งมาก แต่แต่ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง ข้างบ้านเขาทำงานไงเพื่อนๆทำงานเนาะเขามีเวลาวันอาทิตย์เขาก็มาทำดินมันจะแข็ง แข็งเป๊กเลยเห็นไหม กดกดไม่ลงเนี่ยเนี่ยกดไม่ลงเห็นไหม แล้วจะเป็นดินเหนียว อันนี้ดินถุงผมไม่แน่ใจว่าเขาซื้อดินถุงอะไรมาส่วนของเราเนี่ยมันก็จะต่างกันถ้าเราหมักใบไม้ใช่ไหมเนี่ย ความร่วนซุยอะไรมันก็จะต่างกัน นะ นี่แหละ ถ้าเรามีเวลาก็ทำแบบนี้ต้นไม้จะโอเคเราก็ ไอตัวถุงครึ่งหนึ่งชั้นบนเนี่ยผมจะทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดวันเราก็จะมาเอาถุงนี้ออกนะเพราะว่าต้นนี้แข็งแรงแล้วน่าจะเอาออกได้แล้วเวลาทำดินที่เป็นพูนภูเขาแบบนี้เวลาฝนมันตกลงมาใช่ไหมครับก็คือ มันจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเห็นไหม ต้นไม้เราก็จะพวกรากอ่ะมันก็จะไม่ไม่ไม่โดนน้ำมาเซาะไปแต่ถ้าอันนี้สังเกตเห็นไหมเนี่ย น้ำมันก็จะเซาะรากมันก็จะไอ้นี่ไป เราจะเอาดินเรานี่แหละ ไปโปะให้เขาหน่อย อยู่บ้านอยู่ใกล้กันครับแล้วก็จะ อาศัยแบ่งปันซึ่งกันและกัน <laughs> นะ ดินมันก็จะค่อนข้างต่างกันเลยนะเออ ขั้นตอนนี้บอกเลยว่าห้ามทำช่วงจะปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยเวลาเอามาผสมกับดินหรือว่าเอามาลองก้นหลุมแล้วเนี่ยมันจะมีความร้อนแล้วความร้อนเนี่ยจะบอกว่ามันมีความร้อนห้าสิบองศาถึงหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบองศาได้เลยนะเอาง่ายๆว่าเคยเอาไข่เข้าไปใส่ไว้ในในการหมักดินน่ะไข่เนี่ยสุกเป็นไตๆได้เลยนะเพื่อนๆนะเหมือนพวกไข่เค็มไปเลยอ่ะความร้อนเขาจะสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะปลูกจริงๆเราให้เอาปุ๋ยคอกเนี่ยใส่ ในกระถางก่อนเราก็หมักไว้ ขั้นต่ำเลยนะให้เลยก็คือครึ่งครึ่งเดือนเอาแบบชัวร์ๆนะใครรีบร้อนนะอย่างน้อยได้หนึ่งอาทิตย์ก็ยังดีแต่ถ้าดีที่สุดก็คือหนึ่งเดือนถึงสองเดือนขึ้นไปก็จะดีมากๆแล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบกับต้นไม้ที่เราปลูกอย่าลืมว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันเป็นต้นไม้อ่อนนะเพื่อนๆเขารากเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวถ้ารากเขาเนี่ยโดนความร้อนขึ้นมาปุ๊บเน่าเฉาตายเรียบร้อยเลยอันนี้ผมก็หมักไว้ นะก็คือหมักดินไว้เอาใบก้ามปูผสมแกบนะผสมแกบแล้วก็ปุ๋ยคอกหมักไว้นี่ได้เดือนกว่าแล้วอันนี้ก็มาเปิดหน้าถุงแล้วแล้วก็ปล่อยให้ฝนมันตกใส่ลงมาในนี้แล้วก็ผมมาลดน้ำเมื่อเย็นนี้แล้วเดี๋ยวจะมาพรวนดินนะครับแล้วก็ระบายดินประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะทำการปลูกอีกทีนึง ที่การปลูกนะครับเพื่อนๆก็คือเราอ่ะอย่าเอาวัสดุปลูกนะครับคือถมโคนทั้งหมดนะเพื่อนๆนะจะปลูกเท่ากันหรือจะปลูกพูนเป็นภูเขาแบบนี้ก็ตามนะครับให้ใช้วัสดุนะครับก็คือเสมอกับหน้าวัสดุปลูกในถุงที่เขาให้มานะแบบนี้นะเพื่อนๆนะแบบเนี้ยอย่าไปถมมิดโคนนะถ้าบางคนนะเขาจะถมมิดแบบขึ้นนี่เลยนะครับขึ้นแบบถมโคนเลยคิดว่ารากมันจะแตกอันนั้นไม่ใช่ครับเดี๋ยวรากเขาจะหายใจไม่ออกนะถ้าทำเป็นภูเขาแบบเนี้ยเดี๋ยวของผมอะ ดินก็ที่เป็นพวกใบไม้เยอะใช่ไหมมันก็จะยุบลงไปครับแล้วก็พอต้นไม้เนี่ยมันฟื้นมันฟื้นตัวแล้วผมเอาถุงออกผมก็จะเติมวัสดุด้านข้าง คือทั้งหมดช่วงฝนที่มันแบบชุกๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาเติมวัสดุปลูกนะถ้ามันยังชุกอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัว ตัวต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะค่อยๆยุบเองเพราะว่าเราไม่ได้ดามกับขอบกระถางไว้อ่าก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆได้ผลจริงๆแน่นอนเคสนี้นะครับจะบอกว่าไม่ได้มาบัฟการปลูกต้นไม้ของข้างบ้านแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆเพียงแต่จะบอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยมันไม่มีถูกหรือว่ามีผิดนะครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยเราสะดวกแบบไหนก็ปลูกแบบนั้นแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นการปลูกแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีผลลัพธ์ในแบบเมื่อกี้นี้ซึ่งรากอาจจะลอยนะครับแล้วก็ ตัวดินเนี่ยแข็งแล้วก็ยุบนะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าส่งผลไม่ดีต่อต้นไม้นั่นเองนะฮะส่วนการทำแบบผมเนี่ย ก็คือหนึ่งดินดีต้นไม้ไม่มีปัญหาไม่ได้กระทบอะไรแต่ก็จะเสียเวลาในการรอคอยนะในการหมักดินก็ต้องแยกกันว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับก็คลิปนี้จะบอกว่าถ้าใครมีเวลาก็ลองหมักดินดูนะครับเพื่อนๆซื้อแต่ละอย่างมาก็ได้หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็เอาที่สะดวกกันเลยนะใครที่รักอินทรีย์นะครับก็ปลูกแบบอินทรีย์ใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับจะอินทรีย์บวกเคมีก็ใช้ได้อย่างผมเนี่ยถ้าอันไหนที่เราปลูกทานเองนะครับเราก็พยายามจะให้เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าเคมีไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับต้องแยกให้ออกคำว่าเคมีที่เป็นอันตรายนั่นก็คือพวกยาฉีดแมลงยาฆ่าแมลงถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนะครับมันก็เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างต่อครอบครัวต่อตัวเราเองได้มันอาจจะทำให้สุขภาพเราไม่ดีนั่นเองหน้าฝนแบบนี้ใครๆก็อยากปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ ปลูกแบบพูนดินขึ้นมานะครับจะช่วยให้ต้นไม้เราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆลองทำกันดูนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ